เมื่อวานฮีโร่เผาขยะ เพื่อนรู้ไหมเป็นไร นู่นมะละกอใบไม้ <laughs> เป็นไดล่ะพี่น้อง เกษตร ดี ไอ วาย นี่ ไม่พังก็เจ๊ง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเวลาห้าโมงเย็นนะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพบกับ เจ้าต้นนี้เลย นั่นก็คือ มะกรูด เป็นพืชที่หลายบ้านทุกบ้านจำเป็นต้องใช้เลยแหละนะครับ มาวันนี้ฮีโร่จะมานำแนะนำวิธีการขยายพันธุ์นะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่เรียกว่า เพาะเมล็ด ง่าย ง่ายเนาะมันง่าย วิธีการเพาะเมล็ด เราก็ไปหาซื้อมะกรูดหรือว่าเก็บมะกรูดที่มันแก่ๆมันร่วงนะครับมามาเพาะเมล็ด วิธีการนี้จะช่วยให้มะกรูดแข็งแรงนะครับ แต่มันก็จะช้ากว่าวิธีการตอนเนาะ วิธีการตอนจะทำให้เราได้กินมะกรูดเร็วๆเนี่ยคือกิ่งตอนนะครับมะกรูด เราจะได้กิน ตัดใบเก็บใบมากินได้เร็วขึ้นนะครับ แต่วันนี้นะครับนี่ ฮีโร่จะพาเพื่อนมาปลูกมะกรูดในรูปแบบใหม่นะครับ คือรูปแบบที่นำเศษเศษไม้ผุๆนะครับ ใส่ไว้อยู่ในตะกร้าด้วย ตะกร้าใบเดียวนะครับใส่ไว้ สักครึ่งนึง เนี่ยแบบนี้เลย มา แล้วก็เติมดินดินก็ดินปกตินี่แหละครับ เติมเข้าไป โดยมะกรูดเขาเป็นพืชที่มันทนอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ แค่นี้พอ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กระถางนี้ผมจะปลูกสามต้นเนี่ยนะ ผมผมผมปลูกสามต้นเสร็จผมจะจับให้มันเป็น เพื่อนเข้าใจไหมให้มันให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย จับให้มันมาชนกันนะครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ แต่มาติดตามกันไปเรื่อยนะครับ ขั้นตอนแรกนะเพื่อนนำ แกลบนะครับ เอ้ยแกลบขี้เถ้า เนี่ยขี้เถ้าใส่ก่อนเลย เป็นการ ลบความเป็นกรดเป็นด่างนะครับหน้าดิน เนี่ย ใส่แล้วคลุกเข้าอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องลงไปลึกนะครับ เอาแค่หน้าดินพอ เพราะว่าต้นขนาดเล็กเขาอาจจะเป็นติดโรคติดเชื้อราเนาะ เราแค่เอาหน้าดินพอพอรากเขามีความแข็งแรงเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องดูแลอีกเลย มะกรูดมันไม่มีโรคอยู่แล้วเนาะ มาเริ่มกันเลย นี่เป็นแก้วแรก นะเช็คดูดูรากยังสวยเลย ดูสิ อันนี้ก็เห็นรากกันแล้วเนาะ รากจะเดินดีไหม อ๋อแก้วนี้น้ำไม่ไหลนี่ ไม่ได้เจาะรูน้ำหรือเปล่า แต่รากก็เดินดีอยู่นะเห็นไหม ดูอีกแก้วหนึ่ง นี่อันนี้ก็รากสวย รากสวยเดินดี เนี่ย นี่เลย เอาตรงนี้ที่หนึ่ง ตรงนี้หลุมหนึ่ง ก็ตรงนี้หลุมหนึ่ง ฝังลงไปเลย ลงไป นี่ นี่แบบนี้พอเวลาเขาโตขึ้นมาสามต้นใช่ไหมผมก็จะจับให้เขาชนกันอย่างนี้ คอยดูนะครับติดตามกันไปเรื่อยว่าจะผมจะโตได้เร็วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวสามเดือนผมว่าจะผมทำได้แหละ สักสามเดือนเนี่ยน่าจะโตแล้วโตมากเลยแหละ อันนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะ จะวางตรงกลางเลย นี่วางไว้อย่างนี้เลย นี่เป็นไงทีนี้ ต่อไปก็ทำการรดน้ำไปเลย โดยศัตรูพืชของมะกรูดมันจะไม่ค่อยมีนะครับ เป็นพวกหนอนบ้างนะครับหนอนจะมากินใบแต่เราก็ค่อยทำ ปุ๋ยชีวภาพ ฉีดเอาง่ายๆเอง แต่ขั้นตอนสำคัญที่หลายคนพลาดเลยก็คือมะกรูดปลูกแล้วอย่าเอาไว้ในร่มนะครับนู่นไปทิ้งไว้ในแดดนู่น นี่ ฮีโร่ทิ้งไว้ในแดดเลยกลางแดดเลย เมื่อวานฮีโร่เผาขยะ เพื่อนรู้ไหมเป็นไร นู่นมะละกอใบไม้ <laughs> เป็นไดนะพี่น้อง เกษตร ดี ไอ วาย นี่ ไม่พังก็เจ๊ง <laughs> โอเคนะครับวันนี้ ฮีโร่ก็มาแนะนำสาระความรู้อย่างดีเนาะเกี่ยวกับวิธีการปลูกมะกรูดเนาะ เนี่ย ไม่ยากกันเนาะง่ายๆเองเพื่อนๆทุกคนก็สามารถไปลองทำตามได้นะ อันนี้ฮีโร่ก็ยังต้องสู้รบปรบมือกับนี่ ตัวฉกาจเลยมด หนอน แต่ละวันพันกว่าเรื่อง โอ้ แต่สังเกตดูใบนะครับเนี่ยถ้าเราปรุง กระถางข้างล่างเราดีนะครับ ใบพืชของเราจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ใบมะกรูด เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจใช่ไหมครับ เนี่ยถึงจะมีแมลงศัตรูพืชมาเยอะขนาดไหนก็ช่าง ต้นเราแข็งแรงเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย หวังว่าคลิปฮีโร่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับแล้วมาพบกันใหม่เวลาห้าโมงเย็นกับทางฮีโร่สุรินทร์ครับ จะมีคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ล่ะ <laughs>